บ้านป่าพงไพร ห่างไกลจากถิ่นเจริญ มีเขาสูงเป็นเนินมีลำเพลินปลอบใจ ไม่มีแสงสี ไม่มีดนตรีก้องไกลมีแต่ลูกทุ่งสดใส และมีน้ำใจแห่งบุญ อยากชวนสาวงามนงรามที่ใจแสน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสมบัติศินายังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสาระเรื่องราวแบบนี้ผมเดินทางไปทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้นำพาเอาสาระดีมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างสถานที่ที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์เป็นสถานที่ที่รวบรวมเอาเรื่องราวสาระต่างๆมากมายในจังหวัดสุรินทร์มารวมไว้ในที่นี่แห่งเดียว ยามใดถ้าท่านมีเวลาว่างมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนแวะเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อนนะครับท่านจะทราบถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชนชาติ ที่อยู่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นี้อย่างชนชาติกุยที่มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของการ ในเรื่องของการเลี้ยงช้างนะครับเป็นชนชาวกุยที่มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการคล้องช้างก็ดีเลี้ยงช้างก็ดีหรือฝึกฝนช้างก็ดีนี่คือสาระเรื่องราวที่น่าสนใจของจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญนะครับ
เยื่อใยครอบครัว
คนผ่านทาง
ใครได้
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
มาเห็น ใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัว
นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
เดิมชื่อนะ พระครูปลัดสมบัติอาภัสโร วัดป่าพุทธนิมิตรสถิตศรีมาราม บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เริ่ม ก่อสร้างวัดมาปีพ.ศ. 2540 เข้ามาอยู่จำพรรษา ต่อมาก็มีพระราชรัตนมงคล มาจากวัดบวรนิเวศวิหาร มาสร้างศาลาอเนกประสงค์2 ชั้น1 หลัง แล้วก็มา สร้างอุโบสถ1 หลัง แล้วก็เจดีย์ด้วย ข้างหลังอุโบสถ และสร้างกุฏิอาสมกุฏิดิน6 หลัง เพื่อเป็น พระราชกุศลเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อายุครบ7 รอบ 84 พรรษา ก็สำเร็จไปด้วยดี เรียบร้อย การก่อสร้างก็มี รัฐอันนี้มี เรือนจำมาสร้างให้ ผู้ต้องขังมาสร้าง สร้างเสร็จก็ ประมาณ1 ปีเสร็จ 1 พรรษา 2554 ปีน้ำท่วมกรุงเทพนะ ปีนั้นน้ำท่วมกรุงเทพพอดี ปี 2555 ก็ตัดลูกนิมิต แล้วก็พระเจ้าหลานเธอ พระเจ้าหลานเธอพระ ชลกิติยาภาพระองค์ภา เสด็จมาตัดลูกนิมิต วันที่ 24 กรกฎาคม 2555 ก็สำเร็จลุล่วงไป ก็เป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบแล้ว มี อุโบสถ ด้วย ยังขาดอยู่ว่ากำแพงยังไม่ได้สร้าง กำแพงรอบวัด ถ้า ต่อไปถ้ามีศรัทธาญาติโยมมี ศรัทธาก็จะสร้างไปเรื่อยๆจนสำเร็จเป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบ
ที่ทำกิน ขอตา
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ย บนแผ่นดิน งา
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร
ชาตินี้ภูมิใจเกิดเป็นคนไทยงดงามเพราะ
0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัวตื่นตัวติดตาม ขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย